Jag kom hit med taxi, vet du. Taxichauffören, vet du, han hade en dotter och en son som bodde i Sverige. Där. Vi sitter och väntar på bussen. 45 minuter kvar. Mamma får gå och köpa some snakes. Snacks.
โอ้
<laughs> Inte snakes.
นี่เราเว้าภาษาสวีเดนว่าขึ้นรถแท็กซี่มาฮอดไอ้สถานีรถหมอชิตแล้วถ้ารถไปไอ้ชัยภูมิพุ้นล่ะค่ะ แล้วเจิงว่าจะไปซื้อไอ้ขนมขบเคี้ยวกินเถอะ ปู่ฝรั่งก็อุ้มหลานแล้วก็ทุกคนลงหลานไม่เจอ ปินโตดิบ มานะมาเน่เน่เน่จะพาไปตัดผมค่ะอันนั้นเขาก็ได้ใส่หมวก <laughs> หมวกมาม่าเอาหมวกมาม่า ปู่ก็จะพาไปตัดผมนะครับ ปู่ฝรั่งจะพาไปตัดผม พาที่ไปตัดผม นะ ตัดผม ตัดผมครับปู่ปู่พาไปตัดผม นี่เอา <laughs> ดูตัวเห็นไหมไอ้มองมองก็ มองหน้าปู่ดิ มองหน้าปู่ เห็นไหม เออ ทุกคนได้คลิปได้เจอกับเจ้าลงไปทุกคนได้ค่ะคลิปนี้ก็มาหาหลานน้ำแวะมาหาหลาน ป้าฟ้าก็อุ้มหลานแล้ว ปู่ก็อุ้มหลานแล้วครับผม ป้าป้าสีฟาน โอ๊ยโอ๊ย
ไปบ่พี่โต ไปไหม
Singapore var själv
โอ้ พระเอกไก่มันหนาพระเอกอยู่สิงคโปร์คนเดียว ถ้าเล่าอย่างยากไปไปหมดคนเดียวก็ไปหมดค่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะขึ้นรถไปค่ะสะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายนี่แหละค่ะตอนนี้อยู่ต้องรถค่ะ นั่งอยู่เทิงรถแล้วคุณเรียกพระเอกเธอเอาตลกตลก เฮ้ย มันน่ะ ไป บ่เห็นแต่ ซีวิวป่าตองรีสอร์ท นั่งอยู่ให้รถค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ สมัย โอ้ยพระเอกบอกว่าฉันไหนใส่หมวกจังซี่คือบอว่าซั่นบอกแน่เด้อว่าซั่นว่า FC บอกแน่เด้อว่าใส่คือบอว่าซั่นว่า คนมาเบิ่งเลย อันนี้เป็น ก็ที่แหล่งท่องเที่ยวก็ไม่มีการขายเครื่องดื่มนะคะ ไอ้ นักท่องเที่ยวก็จะเป็นแบบว่า นิดหน่อยค่ะ ก็ขายเครื่องดื่มเอาได้ในกันโก คนจาก
I think I look like a
จากที่ไหนที่คนถ้าแดงๆนะคะ วันนี้ยายแจ้มก็จะกินยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นแซ่บๆเนาะ ต้องเบิ่งด้วยค่ะยำวุ้นเส้นเป็นจังไงค่ะ ใช่เป็นก้อยเจ้าค่ะคือเนี่ยเป็นป้า
Cykla.
ว่าจะ จับ ยำแรกค่ะ มาแล้วของเครื่องมาอีกค่ะ เรื่อง ส่งมาค่ะ ยำวุ้นเส้นอร่อย อร่อยมาก มัสมั่นเนี่ย พี่เอ๋ว่ากินอะไรหรอ ลองดูแม่
รถแท็กซี่
ไปปีที่ไอแลนด์ Sunday Sunday ว่าไป เรือเป็นไง Blue color ที่บอก blue color แดน blue color จะไปลงน้ำว่ายน้ำแล้ว ฮัลโหล
Swimming.
แบตเตอรี่สรุป
Jag går out swimming.
อ๋อทางที่ตัวสวิง
Det blir jättebra nyheter.
เนาะ
Kör titta.
เฮ้ย นี่ Don't care.
Åka lite bil med väskan. Det är klart. Sitter och väntar på bussen till flygplatsen. Vad heter det? Transfer.
นั่งรอรถค่ะทุกคน รอรถไปสนามบินนะคะ